สวัสดี พี่น้องทุกคนครับ อ่า หลายวันก่อนซื้ออ่าหม้อหุงข้าวแบบเสียบ ไฟฟ้าไอ้ในสายแบตเตอรี่ในรถนะครับ อ่าสี่สี่ร้อยกว่าบาท กะว่าไว้จะ หุงต้มอะไรกินในรถสำหรับไว้เดินทางเวลา อ่าขี้เกียจออกไปข้างนอกครับ แบบนี้นี่ ก็เลยว่าวันนี้จะมาจัดเมนูง่ายๆญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยนะครับต้มในรถจะเป็นยังไง ก็ รวบรวมแล้วซื้อของก็จะเป็นพันนะครับ กินอาหารตามข้างทางสบายหรูๆได้สบายนะครับ แต่ว่า เราจะมากินในฉบับ ของการของเราของการเดินทางนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเมนู อะไรไม่ก็ไม่รู้นะครับ เป็นอาหารเช้านะครับ อ่าอาหารเช้า กินพอได้อยู่นะครับ ไม่ได้อยู่ค่อยกิน ทำกินในรถนะครับ อืม เดี๋ยวจะได้เป็นเมนูอะไรหน้าตาแบบไหนรอ ติดตามชมนะครับ ตัวนี้รอน้ำเดือดนะครับ ใส่ผักบุ้งกับผักกาด อันนี้ผักกาด กระหล่ำอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เขาแถมมาให้กับ ลูกชิ้นไส้กรอกนะครับ ก็เราก็กินแต่ไส้กรอกพอดีมันเหลือผักก็ว่าจะทิ้งเสียได้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็เลยจะจะมากรอบประกอบเมนู ญี่ปุ่น นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชม โอเค นี่นะน้ำก็น่าจะเดือดแล้ว เออเอาละ ได้แล้วได้แล้ว ต่อไปผมก็จะใส่ไข่ นะเดี๋ยวขอวางกล้อง สักหน่อยนะอาจจะไม่ถนัด เพราะไม่มี ใครถือให้เลยอ่ะไม่เป็นไรพอได้อยู่ เดี๋ยวหาที่ใส่ขยะ นี่เราก็จะใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่กับมาม่าไปพร้อมกันเลยนะ อ่า ครับ อันนี้เราก็ใส่ไข่กับ เอ่อมาม่าไปแล้วนะครับ ใส่ไข่ไปสองลูกเลย อ่าโอ้ ต้องรอสักหน่อย เออน่ากินแล้ว อ่ะ เอา ปิดฝาก่อน โอ้ สุกแล้วนะครับ สุกแล้ว ไม่ใช่ว่ารถสตาร์ทเครื่องไม่ติดนะ กินไฟเยอะอยู่นะครับกินไฟเยอะอยู่เพราะว่า สายนี่ร้อนจี มา หน้าตาก็ประมาณนี้ บรรยากาศนะครับรอบๆอ่าตอนนี้ก็ฝนตก ก็ดีเลยได้บรรยากาศ กินกับน้ำส้ม เอาครับ ทานด้วยกันครับ อ่า ทานด้วยกันครับพี่น้องครับ บิสมิลลาห์ โอเค พอกินได้นะครับ เกมนี้ก็ประมาณนี้ครับผม